ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงของชาวราศีตุลค่ะ ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้นะคะดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือความรักที่จบลงไปแล้วนะคะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาเลยก็ได้นะคะ ใส่ตัวแอดแล้วก็คำว่า Kwang Tarot นะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวความรักของชาวราศีตุลกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะก็ขึ้นมา 7 ดาบเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความแบบไม่ตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่นะคะ ยิ่งชาวราศีตุลเนี่ยไม่ชอบเลยกับการที่เจอคนที่ไม่ตรงไปตรงมาไม่ซื่อสัตย์นะคะ แล้วตอนนี้คุณอาจจะเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้ค่ะถามอะไรมักไม่ค่อยตอบค่ะ ถามอะไรตอบไม่ตรงคำถามเลยนะคะนะ แล้วต่อมาค่ะเป็นไพ่5เหรียญนะคะ แล้วก็ตามด้วย The Wheel of Fortune ค่ะ บางทีค่ะณตอนนี้ค่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกแย่เกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ หรือว่ารู้สึกแย่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าอะไรก็เนี่ยรอบตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยนะคะในช่วงนี้นะคะ หรือความรักอันเนี้ยมันเป็นความรักในรูปแบบที่เราจะต้องวิ่งตามเขาคนนั้นนะคะ เหมือนเรียกร้องให้เขาแบบว่าหันมาสนใจหน่อยนะคะ กวางคิดว่าในช่วงแรกของคุณกับเขาเนี่ย มันดีแหละ มันดีแหละ มันดีมาเรื่อยๆแหละ แล้วอยู่ๆเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะ มันมีความรู้สึกแย่ มันมีความรู้สึกดาวขึ้นมาแล้วทำไมเนี่ย จากที่เคยดีๆกันเนี่ยทำไมฉันต้องมานั่งแบบว่าอ้อนวอนขอความรักจากคุณด้วยแบบสนใจฉันหน่อยนะ ฉันอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กวางพูดไปเนี่ยค่ะ สามารถสลับกันได้นะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่กำลังอ้อนวอนขอความรักจากคุณนะคะ แล้วคุณมีความแบบเบื่อหน่ายในตัวเขา เพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ตรงไปตรงมาเลยนะคะ ถามอะไรก็ตอบอีกอย่างนึงนะคะ หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปรู้อะไรบางอย่างว่าตัวเขาเนี่ยมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ นะคะนะเรื่องราวที่เขาเคยปิดบังไว้เนี่ยมันแบบ come up ขึ้นมามันเปิดเผยขึ้นมาค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของที่เขาเคยบอกคุณว่าเนี่ยเขาไปทำงานนะแต่ปรากฏเขาหนีไปเที่ยวอย่างเงี้ยอันนี้คือกวางสมมุติเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้นะคะเขาอาจจะยืมคุณไปแต่ บอกว่าเอาไปลงทุน ทำธุรกิจหรืออาจจะเพิ่มการหมุนเวียนในธุรกิจแต่ปรากฏว่าเอาเงินเนี้ยไปเล่นพนันเลยแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความไม่ตรงไปตรงมาอยู่นะมาดูต่อค่ะว่ามีไพ่อะไรบ้างนะคะไพ่ Empress ค่ะความไม่ตรงไปตรงมานั้นอีกอย่างนึงค่ะ ในเรื่องของเขาเนี่ยอาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะต้องระวังนิดนึงค่ะว่าเขาคนนี้อาจจะมีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะนะ หรือคนที่เขาเป็นครอบครัวกันอยู่หมายถึงคุณกับเขานะคะเป็นสามีภรรยากันอยู่ค่ะก็อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็ได้นะคะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะตามด้วยอัศวินถือดาบค่ะคนที่คุณคุยอยู่นี่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลนะคะเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ค่อนข้างเร็วอะค่ะคุณอาจจะ เจอเขาแบบอุบิเหตุมากๆเลยนะคะก็คือปุบปับเลยนะคะแล้วมันก็ดูแล้วเป็นความรักที่หวือหวา ยังไม่ทันจะเรียนรู้อะไรมากนักนะคะแล้วตัวคุณนั้นน่ะมีความมั่นใจไงมีความมั่นใจว่าความรักนี้จะต้องไปรอดและเป็นคนที่เชื่อตัวเองมากๆเลยนะคะความเป็นราศีตุลนี่แหละเชื่อตัวเองนะเป็นนักรักด้วยจริงๆแล้วชาวราศีตุลเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เนอะเป็นนักรักด้วยนะคะก็คิดว่าตัวเราเนี่ยเอาอยู่ ตัวเราเนี่ยคือเราเข้าใจเรารู้แหละ ใครมาลูกไม้อะไรเนี่ยคือเรารู้หมดแต่บางทีเนี่ยมันจะตายน้ำตื้นนะ จะต้องระวังนิดนึงค่ะเอามาต่อกันค่ะมีไพ่6เหรียญนะคะแล้วก็1ดาบค่ะตามด้วย10ถ้วยแล้วก็แฮงแมนนะคะ6เหรียญเนี่ยนะมันออกเป็นแนวว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่นะคะนั่นหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะพยายามกับความรักครั้งนี้มากๆมากมายเหลือเกินนะคะแต่ว่าสิ่งที่ได้ตอบแทนมาค่ะ มันเป็นความเฉยเมย มันเป็นความเฉยเมยเป็นความเย็นชานะคะนะทำให้เรารู้สึกว่าไปต่อดีปะวะ ไปต่อดีปะเนี่ยรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์เนี้ยจากที่เคยคิดมาว่า เรากับเขาเนี่ยคงอาจจะทำบุญร่วมกันมาแหละ โชคชะตาถึงได้นำพามาเจอกันนะคะสตอรี่ระหว่างคุณกับเขาในการเจอกันอ่ะมันแปลกเหลือเกินนะมันคงเป็นเรื่องที่แบบฟ้าลิขิตมาแล้วนะคะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันเหมือนเราเนี่ย พยายามที่จะไป เข้าหาเขามากๆเลยแต่เขาเนี่ย ไม่ค่อยที่จะกระตือรือร้นกับชีวิตสักเท่าไหร่เลยค่ะนะเฉยๆเรื่อยๆถามว่าความรักความนี้ถ้าเกิดว่าความรักอันเนี้ย ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามนะคะกวางยังมองว่ามันยังคงไปได้เรื่อยๆนะ มันยังคงไปได้เรื่อยๆเพราะ ไปได้เรื่อยๆ นะมันไม่ได้ถึงขนาดว่า ร้าวฉานเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ถ้าเกิดใครที่ไปเจอใครที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะอันนี้ร้าวฉานแน่นอน <laughs> ร้าวฉานแน่นอนมันทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะตัดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ คุณไม่ชอบความเฉยเมยนะคะไม่อยากอยู่กับคนที่เขาไม่ได้รักเราเต็มที่อ่ะไม่ได้ให้ความเป็นที่หนึ่งกับเราไม่ได้ให้ความเป็นที่สุดกับเราอ่ะ เวลาเราอยู่กับใครเราก็อยากให้เขารู้สึกว่า อยู่กับเราแล้วอุ่นใจที่สุดเพราะเราก็คิดว่าเขาคนเนี้ย ก็เป็นคนที่เรารักที่สุดนะตอนนี้ให้ความสำคัญที่สุดนะตอนเนี้ยแต่กลับกลายสิ่งที่เราให้นั้นน่ะ มันไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการนะคะ ไพ่แฮงแมนเนี่ยมาบ่งบอกถึงว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะใครที่ยังไม่ชัดเจนนะมันยังมีความครึ่งๆกลางๆอยู่ค่ะ มีความไม่แน่นอนนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะคะเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดู ทิศทางความรักกันค่ะทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างจะมีการจริงจังขึ้นได้ไหมนะคะจะปรับจูนกันได้หรือเปล่านะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ10ไม้ค่ะก็หนักอกหนักใจเลยนะ ตามด้วย Queen of Swords ค่ะ แล้วก็ Knight of Pentacles ค่ะ ตามด้วยเด็กถือไม้นะคะขออีกหนึ่งใบค่ะตามด้วย10ดาบค่ะ10ไม้10ดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์อย่างที่กวางบอกไปในช่วงแรกค่ะว่ามันสามารถไปได้เรื่อยๆแต่ความไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีความฝังใจอยู่อะค่ะ ว่าอาจจะมีความเจ็บช้ำในสิ่งที่ เขาพูดขึ้นมา แบบเขาที่เขาหลอกเราที่เขาไม่ตรงไปตรงมานะคะนะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะไปรู้เรื่องราวที่เขาปิดบังไว้เรื่องราวที่เขาโกหกเราไว้นะคะ ถามว่าคุณเอาออกมาชี้แจงไหมกวางก็คิดว่าในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้เอาออกมาชี้แจงอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเนี่ยยังอยากที่จะให้โอกาสเขาอยู่อยากที่จะให้อภัยเขาอยู่นะคะ มันยังมีเรื่องราวอะไรดีๆอยู่บ้างอ่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขุดไง คือนึกแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังมีเรื่องราวดีๆแต่ถ้าเกิดว่าถึงขนาดต้องขุดแล้วนะต้องขุดแบบนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกเรื่องราวดีๆของเรากับเขาเนี่ยอันนี้กวางคิดว่าเริ่มจะเป็นปัญหาแล้วนะคะ นะดังนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นปัญหาเนี่ยกวางมองว่าคุณจะขุดหลุมฝังมันไว้ คือไม่พูดถึงมันอีกอ่ะ คือจะให้อภัยเขานะคะ นะคะถามว่าพอให้อภัยครั้งเขาเนี่ยเราจะเป็นยังไงต่อเราจะมีความระวังตัวมากขึ้นนะคะดูจากไพ่ใบนี้นะ Queen of Swords ค่ะไพ่ใบนี้แหละค่ะที่บ่งบอกว่าเราจะระวังตัวมากขึ้นนะเห็นไหมมีดาบอยู่ข้างหน้าดาบก็คือ เอาไว้กันเนี่ยแหละนะคะกันในเรื่องของความรู้สึกเราไม่ให้ลึกลงไปนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้กันในเรื่องของความรู้สึกนะคะพอเห็นไพ่ขึ้นมาอย่างนี้นะตัวเราต้องกันได้แล้วค่ะ ต้องกันได้ละนะต้องการไว้ไม่ให้เขา เข้ามามากกว่านี้ไม่ให้เขาทำร้ายเรามากกว่านี้นะคะถ้าคุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มัน toxic บางทีเราอาจจะต้องแบบเดินหนีออกมานะคะเดินหนีออกมาไม่งั้นใจเรามันจะบอบช้ำไปนะคะรักใครก็ไม่ดีเท่ากับรักตัวเองค่ะรักตัวเองก่อนให้คุณค่ากับตัวเองก่อนการที่ไปอ้อนวอนขอความรักใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันดีแค่ช่วงแรก มันดีแค่ช่วงแรกพอหลังจากนั้นน่ะ เมื่อเราไปขอให้เขาสนใจใช่ไหม เขากลับมาเขาจะกลับมาแค่ตัวก็ได้นะคะหรือเขาจะกลับมาทำดีกับเราแป๊บนึงแล้วพอเขาจะไปเขาก็จะคิดว่า เขาเนี่ยจะทำอะไรกับเราก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราก็ standby อยู่เพราะเดี๋ยวเราก็เข้าใจเขาเดี๋ยวเราก็จะให้อภัยเขาเนี่ยการอ้อนวอนขอความรักจากคนอื่นมันจะมาในรูปแบบนี้ค่ะ ทำให้เหมือนเราว่าเป็นของตายนะ กวางขอดูหน่อยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นได้ไหมนะคะสี่ดาบ จริงๆสี่ดาบเนี่ยกวางก็ไม่ค่อยอยากที่จะเปิดแล้วนะสี่ดาบ Temperance ค่ะขออีกหนึ่งใบนะคะแล้วก็ตามด้วย King of Wands ค่ะ เหมือนที่กวางพูดไปค่ะในเรื่องของการขอความรักเนี่ยให้ความ ขอความสนใจจากเขาเนี่ย เราขอได้แค่ช่วงแรก บางทีเขาก็จะมาแต่ตัวมาในเรื่องของผลประโยชน์จากตัวผลประโยชน์จากเรานะคะนะถามว่ามันจะดีขึ้นได้ไหมกวางก็คิดว่ามันก็จะทรงๆแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าพูดถึงฝ่ายที่เสียเปรียบนะคะก็อาจจะเป็นตัวเราที่เสียเปรียบนะคะดูแล้วมันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ อ่ะกวางขอดูในเรื่องของความคิดความอ่านเขาหน่อยนะคะที่มีต่อคุณค่ะ ความคิดความอ่านเขาที่มีต่อคุณค่ะไพ่สี่ถ้วย ดูเขาเบื่อเบื่อเซ็งๆนะThe Star ค่ะ ความคิดความอ่านแล้วก็2เหรียญค่ะที่มีต่อความสัมพันธ์นี้นะแล้วก็ไพ่ Death ค่ะ แล้วก็ Justice ค่ะเป็นไพ่ประจำราศีตุลนั่นเองนะคะจากไพ่ตรงนี้ค่ะ ถามว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะกวางมองว่าณตอนนี้ เขารู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่าง ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ มันกวนใจเขามากๆเลยนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไปจับได้เรื่องที่คุณสงสัยเรื่องที่คุณถามเขาก็ได้นะคะทำให้เขามีความกังวลใจกลัวความลับมันเปิดเผยไพ่ The Star เนี่ยค่ะThe Star มันก็มีแสงสว่างเหมือนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็กลัวความลับเขาเนี่ย จะถูกเปิดเผยขึ้นมานะคะแล้วก็ดังนั้นน่ะตอนนี้เขาอะมีความระมัดระวังตัวเองมากๆอยู่เหมือนกันนะ นะแต่ถามว่าเขาอยากจะไปไหมเขาไม่ไปหรอกค่ะเนี่ยไพ่เดทขึ้นมาค่ะ ไพ่เดทขึ้นมาเขาจะสัญญากับคุณค่ะว่าโอเคปัญหาทุกอย่างนะมันจะตายลงไปนะปัญหาทุกอย่างมันจะจบลงนะเขาจะเลิกกับคนนั้นนะแล้วเขาจะกลับมานะ ก็จะมีการสัญญาเกิดขึ้นนะมีการเขียนกัดเลือดแล้วก็เขียนสัญญานะคะเพื่อให้คุณเชื่อและตายใจจริงๆนะคะ คุณนะเขารู้อยู่เลยนะคะว่า คุณเนี่ยไม่ไปจากเขาหรอกเห็นไหมอย่างที่กวางพูดเลย ก่อนที่จะเปิดไพ่ชุดนี้ เขาคิดว่าคุณนั้นน่ะไม่ไปจากเขาหรอกเนี่ยมีไพ่2เหรียญ นะ คือยังไงคุณก็ต้องตามเขากลับมาหรืออะไรแบบนี้นะคะนี่คือความคิดของเขาเนาะ กวางขอดูความรู้สึกหน่อยค่ะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้างคะ Emperor ค่ะ1ไม้ค่ะ แล้วก็อัศวินถือถ้วยค่ะจากไพ่ความรู้สึกนะคะที่กวางเปิดมาเนี่ย เขามีความรู้สึกดีกับคุณมากๆนะ แล้วไพ่ก็บ่งบอกมาในเรื่องของความรักด้วยนะ เขาอะรักคุณเขาอยากดูแลคุณและเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแต่ความรู้สึกเนี้ย เขาก็ยังสามารถแจกจ่ายให้คนอื่นได้อีก เขาก็ยังแจกจ่ายให้คนอื่นได้อีกเขาเนี่ย พร้อมที่จะมีเขาเรียกว่ามีมิตรภาพใหม่ๆอ่ะตลอดเวลาค่ะ นะคะแจกขนมจีบให้เสมอ ดังนั้นน่ะ กวางคิดว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ special อะไรนะ เพราะว่าคำว่ารักของเขาเนี่ย มันเป็น คำที่แบบ common มากเลยคือคำทั่วไปของเขามากมันไม่ได้มีอะไรที่พิเศษ special แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันเป็นแค่ไพ่เนอะแล้วมันก็เป็นดวงโดยรวมนะคะคนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวคุณตัวคุณนั้นคลุกคลีอยู่กับเขาตัวคุณนั้นคุยกับเขามาเป็นระยะเวลาหนึ่งระยะเวลานานแล้วคุณนั้นรู้ดีที่สุดนะอย่าให้ หลายๆอย่างคนรอบข้างแม้กระทั่งกวางหรือหมอดูนะคะมาปั่นหัวคุณเนาะนะ เดี๋ยวกวางขอดูไพ่ข้อความหน่อยละกันนะคะว่า เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณไหมนะคะ ข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณไหมคะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาอะยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครในช่วงเวลานี้ค่ะ นะ อีกหนึ่งใบค่ะเขาอะแอบชอบคุณนะคะแต่เขาเนี่ยยังไม่อยาก บอกให้คุณรู้เพราะเขาเนี่ยยังไม่มั่นใจในตัวเองในหลายๆด้านเขาอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของรูปร่างหน้าตาก็ได้ค่ะหรืออาจจะเป็น ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะธุรกิจที่เขาทำอยู่หรืออาจจะเรื่องอื่นๆก็ได้นะ ขออีกหนึ่งใบนะคะเขาบอกว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมกวางไพ่ที่ขึ้นมาค่ะไพ่2เหรียญเนาะหลายๆคนน่าจะจำได้ค่ะไพ่2เหรียญที่ขึ้นมาเนี่ยเขาบ่งบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากที่จะ ตัดขาดจากคุณไปนะถึงแม้คุณอยากจะเลิกลากับเขานะเขาก็ยังอยากที่จะให้คุณรอคอยเขาอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีตุลค่ะในเดือนธันวาคม 2567 นะคะกวางฝากกดติดตามกวางด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะวันนี้กวางไปก่อนนะคะบ๊ายบาย